สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะสวนทุกคนมาเห็ดข้านมมันตุนกินไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเห็ดกระบไดยากเนาะเห็ดง่ายๆเขาก็ไปลงมือเห็ดพร้อมๆกันเลยอันนี้ก็คือมันซ้ําปล่งขคงสาวแอฟริกาเนาะมามองเอลิทเอลินก็ไปซื้อมาจากฮานขคงสาวแอฟริกานะทุกคนหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาทําการปอกเปลือกออกให้หมดเลยเนาะ ทำความสะอาดปอกเปลอือกอกให้มันแล้วเรียบร้อยหมดเลยนะทุกคนปอกเปลือกแล้วแล้วเหาว่ากะจิมะพา่าเอาแกนกลางอ,อกนะทุกคนแกนทางกลางข้องมันเอาอ,อกเลยเนาะเพราะว่ามันแข็งนะทุกคนเนะาะเหาะเห็ดแล้วเรียบร้อยแลวเหากะจิเอาไปล้างก่อนเนาะล้างทำความสะอาดสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เหากะจิมาหันเห็ดเป็นตอนน้อยๆนะทุกคนเนาะ การที่เห่าหั่นเป็นต้นน้อยๆว้ซีเห่าก็จะบดละเอียดได้ดีนะทุกคนเนาะหั่นเป็นต้นน้อยๆแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เหาก็จะเอาไปบดนะทุกคนใส่มันซ้ำปลัล่งลงไปใส่น้ำตาลลง ใส่กะทิใส่เกลือลงไปเลยเนาะทุกคนผู้ใดมักว่านน้อยวานไล่แบบใดก็สาม,มารถเพิ่มเติมือปรับกันได้อีกเนาะทุกคนเนาะใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้ห่ากัจบจิบบดให้ละเอียดดีเลยทุกคนบดละเอียดดีแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้ห่าก็จิมะอ่าไม้ไผ่ขนเซกเบ,นะบืองเนาะวาบ่มีเซกมันเป็นก้อนอยูและห่ากา เอาอกมาเลยเนาะเขาก็นคนเบิ่งอีกเตึมบัดนหนึ่งว่าบ่มีเซกมันเป็นก้อนแล้วเขาก็เทเสพินเลยทุกคนเทเสพินแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จะคนน้อยนึงแล้วทุกคนให้เนื้อสัมผัสมันเข้ากันได้ดีเนาะทุกคนแล้วเขาก็จิเคาะนิดนึงให้เนื้อเนียนดีเนาะและ้วเขาก็ตั้งหม้อไว้น้ำาฝดแล้วจึงคอยยกสึง่งนึ่งนอนึ่งประมาณ30นาที5 4 0นาทีเลยทุกคน ครบเวลาแล้วเขาก็จะเอาหมันของเขาออมมาผักปะไว้ให้เย็นเลยวันนี้เขาก็จะมานึ่งมะพร้าวประมาณ5นาทีเนาะทุกคนมะพร้าวข้าเขานึ่ง5นาทีได้แล้วเขาก็อาอมอมาผักปะไว้ให้เย็นเลยทุกคนวันนี้เขาก็จะพร้อมเสิร์ฟเลยเนาะมันของเขาก็เย็นตัวเสร็จตัวดีแล้วเนาะทุกคนเนาะหน้าตาเนียนน่าแซบขนาดนทุกคนเนาะ อามะมองเอลิตเอลินก็จะใสเป็นไม้ผายอ่อนๆจังซี่เนาะเพราะว่าอามะมองเอลิตเอลินอ่าบ่อยากไสคงแข็งอ่าเป็นมีดมีคงมีคมที่ปาดกับพิ่นเฮ็ดเค้กจังซี่เนาะเพราะฉะนั้นผิ่นมะมองเอลิเอลินก็จะลุยเนาะทุกคนเนาะมะมองเอลิเอลินก็เลยไสไม้ผายไซี่ปาดแบบีเนาะมันก็ง่ายดีเนาะทุกคนเนาะอ่อนีเนาะแล้วก็อ่าอุปกรณ์ของเฮาก็บ่พังอีกตื่มนาทุกคนเนาะนี้เฮาก็จะตัดอ่า ขนมหมันต้นของหอาใส่คุกใส่กับมะพร้าวเลยเนาะทุกคนน่าแซ่บขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะเนื้อเหนียนขนาดเลยแล้วเขาก็จิอ่าคุกใส่กับมะพร้าวแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเห็ดง่ายๆเนาะทุกคนเห็ดบดญยากเลยเนาะเห็ดง่ายๆเลย ซ่บอีกนะทุกคนเนาะคนรมแซีผู้ใดได,ได้กินแล้วก็จะติดใจเนาะหลังจากที่เราคุกใส่มะพร้าวย่างซีแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะจัดใส่จานเซิฟเลยนะทุกคนเนาะวันนี้มามองเอลิสเอลินกาจะเซิฟเป็นสไตล์แบบว่าญี่ปุนนิดนึงนะทุกคนเนาะมาวันนี้เราก็จะมากินชิมไปพร้อมๆกันเลยทุกคนเนื้อสัมผัสแบบว่านึบหนับดีขนาดเลยเนาะหอมว่านหมันกำลังดีเลยทุกคนเห็ดบนะ่ได้ยากเนาะเห็ดง่าย คิดยักกินตอนไหนก็สรางมันเห็ดกินได้ตอนนั้นเลยเนาะยูพีกระชซเป็นมันสั้นเปลังข้องสาแอฟริกาแบบนี้เนาะทุกคนก็ทดแทนกันไดเนาะแบ่บใดคือกันเนาะทุกคนทุกคนก็ลองไปเห็ดกิ่นมองเดอ้อเห็ดบริยากระของแ่บแบบนี้นะมามองเอลิทเอลินก็อนขีจบคลิปนี้เนาะเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอวัวอาเบียงโต